สวัสดีค่ะนักเรียน เจอกันอีกแล้วในสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงสุดท้ายจริงๆนะคะสำหรับบทนี้นะคะ เพื่อที่จะได้สอบพอดีเลยนะคะ ในหัวข้อ อะไรเอ่ย เมื่อคราวที่แล้วเราได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องวัฒนธรรมไปนะคะ ก็เกี่ยวกับวัฒนธรรมของเราก็เรียนไปแล้วนี้ ชั่วโมงนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่น นะคะภูมิปัญญาท้องถิ่นคืออะไรนะเราก็มาดูความหมายกันว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นก็หมายถึงความสำคัญนะคะความหมายและความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่นของเรานั้นก็คือ 1. ความหมายก่อนนะคะความหมายของภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คือ หมายถึงความรู้อันเกิดจากความสามารถ ประสบการณ์ และความเฉลียวฉลาด ในการประดิษฐ์คิดค้นของคนในท้องถิ่น เพื่อใช้ประโยชน์ในการดำรงชีวิต โดยเป็นผลมาจากการสั่งสม สั่งสมก็คือสะสมมา จากประสบการณ์ และผ่านกระบวนการเรียนรู้ และการเลือกสรรการพัฒนา และถ่ายทอดสืบต่อกันมาจากบรรพบุรุษ จนถึงคนรุ่นปัจจุบัน นะคะ นี้เรามาดูเข้าใจที่นิดนึงคำว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นก็คือความรู้อันเกิดจากความสามารถ คนที่มีความสามารถในท้องถิ่นเนี่ย แล้วก็มีประสบการณ์ก็นำประสบการณ์นั้นแล้วก็เกิดความเฉลียวฉลาดความคิดนั่นเองนะคะเอามาประดิษฐ์คิดค้น ของคนในท้องถิ่นขึ้นมา เช่นอะไรล่ะคะในท้องถิ่นนั้นมีวัตถุดิบอะไรก็เอามาคิดค้นกันเช่น มีไม้ไผ่ เราก็เอาไม้ไผ่นั้นมาคิดประดิษฐ์จักสาน เครื่องต่างๆขึ้นมาเป็นของใช้ของประดับตกแต่งนะคะหรือจาก ถ้ามีผักตบชวา ผักตบชวาก็สามารถเอาขึ้นมาประดิษฐ์เป็น ของใช้ได้ นะโดยการเอามาทำเป็นเครื่องประดับตกแต่งหรือเอามาสานเป็นตะกร้า นะจากพวก ต้นผักตบชวานะคะหรือเถาไม้ท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนั้นมีก็เอามาทำเป็นประดิษฐ์ของใช้ขึ้นมา หรือถ้าเป็นอาหาร ถ้าเป็นอาหารก็เอาวัตถุดิบที่มีอยู่ในท้องถิ่นนั้นเอาขึ้นมาคิดค้นทำเป็นอาหารประจำท้องถิ่น เช่นบางถิ่นเนี่ยมีกล้วยเยอะ ก็เอามาทำเป็นอาหารเช่นกล้วยฉาบ กล้วยอบน้ำผึ้งอะไรต่างๆนี่เขาเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่น นะซึ่งเอามาให้เกิดประโยชน์ในการดำรงชีวิตนะคะแล้วแต่ความสามารถนะคะ หรือพวกงานทอจักสานทอผ้าอะไรอย่างนี้นะคะ เนี่ยก็เรียกว่าเป็นภูมิปัญญาในท้องถิ่นแต่ละท้องถิ่นนะคะหรือท้องถิ่นบางที่ปลูกสับปะรด ก็เอาสับปะรดนั้นเอามาทำเป็นภูมิปัญญาได้ทำเป็นอาหาร เอามาทำเป็นพวกของใช้ต่างๆนะคะ นี่เขาเรียกว่าภูมิปัญญาท้องถิ่น นะคะแล้วก็มีการเลือกจัดสรรเอามาแล้วก็ถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่น จากบรรพบุรุษมาจนถึงปัจจุบันนี้ นะคะปัจจุบันนี้ถ้าใครสนใจก็สืบสานทำต่อได้ถ้าคนไม่สนใจก็ สูญหายไปเลยนะคะก็ไม่ได้สืบต่อนะคะ นี้มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะ 2.2 ความหมายเหมือนเดิมก็ยังอยู่ในภูมิปัญญาของท้องถิ่นนะคะซึ่ง ความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่น นะเป็นธรรมชาตินะธรรมชาติที่มนุษย์ ที่มีมาก่อนเนี่ยมนุษย์เนี่ยก็นำได้อาศัยการอยู่ร่วมกันจากธรรมชาตินะเอามาก่อให้เกิดสิ่งสร้างสรรค์ต่างๆในการดำเนินชีวิตเอามาปรับปรุงของมนุษย์ นะให้เข้ากับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ ก่อให้เกิดเป็นภูมิปัญญาต่างๆ จนปัจจุบันนี้ก็มีการพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นในเชิง สร้างนวัตกรรม นะเป็นผลผลิตสร้างรายได้ให้กับท้องถิ่นและของประเทศอีกด้วยนะคะเยอะแยะนะคะ พวก เป๋าเอ่ยนะพวกสิ่งถักทอทั้งหลายเนี่ยก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นสามารถทำรายได้ให้กับประเทศชาติได้ อย่างตัวนี้คือบ้านทรงไทย นะก็เป็นภูมิปัญญาของท้องถิ่นนะคะปัจจุบันนี้ บ้านทรงไทยเนี่ยหายากเป็นลวดลายทรงไทยซึ่งบ้านทรงไทยเราเนี่ย เวลาที่เขาสร้างเนี่ยเขาไม่มีการตอกตะปูเลยค่ะนักเรียน นะเขาสร้างเป็นบ้านหลังเนี่ยเขาไม่มีตะปูเลยนะคะไม่มีตะปูตอกเลยเขาจะทำเป็นสลักสวมลงไปเนี่ยมันจะอยู่ยงคงกระพันแล้วก็มีลวดลายสวยงาม ซึ่งสมัยนั้นจะมีพระมีไม้มีไม้ในท้องถิ่นจะมีไม้เยอะก็ปลูกบ้านเป็นเรือนไทยได้นะคะแต่ปัจจุบันนี้เรือนไทยหายากแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกคอนกรีตพวกเหล็กพวกปูนนะคะ แต่ก็เอามาทำเป็นภูมิปัญญาไทยท้องถิ่นก็หมายว่าเอาเศษไม้เนี่ย เอามาสร้างเป็นบ้านทรงไทย หลังเล็กๆนะเป็นของชำร่วยหรือบางคนซื้อไปเป็นของเป็นที่ระลึก ก็ทำให้เกิดรายได้เหมือนกันนะคะอันนี้เขาเรียกว่าถือว่าเป็นภูมิปัญญาไทยเหมือนกันเอามาสิ่งให้เป็นคิดประดิษฐ์ขึ้นมานะจากบ้านหลังใหญ่ทำเป็นบ้านหลังเล็กขึ้นมานะคะ นี่มาดูภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชน ในแต่ละท้องถิ่นมีภูมิปัญญาในท้องถิ่นสร้างสรรค์ขึ้นมาจนเป็นเอกลักษณ์ของท้องถิ่น ภูมิปัญญานะคะ ต่อไปใหม่โทษที นะเช่นอะไรเช่นการทำเหมืองฝาย การทำเหมืองฝาย ก็คือเป็นแหล่งน้ำทำการเกษตรนะอุปโภคและบริโภคของคนไทยทางภาคเหนือก็มีมาแต่โบราณระบบนี้ก็จะเป็นการแบ่งปันระหว่างน้ำของในชุมชนต่างๆนะซึ่งมีตั้งคณะกรรมการจัดสรรน้ำขึ้นมามีการดำเนินแบ่งให้ชาวบ้านเนี่ยยอมรับเป็นหัวหน้า นะระบบเหมืองฝายหรือเป็นภูมิปัญญาไทยเอาขึ้นมาใช้ให้ อยู่ในความยุติธรรมเป็นหลัก นะคะ การทำเหมืองฝายนั้นทำอย่างไรก็คือกล่าวว่าการจัดสรรน้ำนะจัดสรรน้ำให้ไปไร่นาพื้นที่ทำการเกษตร นะโดยการวิธีทำให้ชาวบ้านเนี่ยอาศัยอยู่ตามต้นน้ำลำธารหรือปลายน้ำเนี่ยได้รับผลประโยชน์จากการจัดสรรน้ำอย่างเท่าเทียมกัน โดยเช่นชาวบ้านก็มีความร่วมกันอย่างสงบสุขก็คือหาก้อนหินมานะกั้นน้ำนะทำทางน้ำให้แบ่งปันกันไป นะจะได้ใช้น้ำกันทั่วถึงนะไม่ปล่อยให้ไหลไปโดยที่ ไม่มีประโยชน์นะต่อมาดูถึงการแปรรูปอาหาร การแปรรูปอาหารของคนไทยในภูมิภาคต่างๆก็จะมีการแปรรูปอาหารในรูปแบบต่างๆเช่นการหมัก การดอง เพื่อเก็บอาหารไว้สำหรับรับประทานได้นานๆนะคะเช่นชุมชนที่อยู่ริมทะเล ส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพประมงใช่ไหมคะนักเรียน พอได้ปลามามากมายแล้วเนี่ย ทำกินไม่ไหวก็ขายขายไม่พอไม่หมดก็เนี้ยก็เอามา ทำให้เกิดประโยชน์มากขึ้นนะเช่นจับมานี่ก็เทตากแห้งแปรรูปนะเป็นปลาเค็มปลาตากแห้งหมึกแห้งกุ้งแห้ง นะส่วนใหญ่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็จะทำเป็นปลานะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งทั้งภาคตะวันออกเนี่ยมันไม่มีทะเลใช่ไหมก็จับสัตว์น้ำจืดมาเนี่ยได้มาก็เอาหมักไว้ให้เป็นไหไห พอหมักให้เป็นไหไหเสร็จแล้วก็เป็นตัวตัวเนี่ยก็จะเรียกว่าทำเป็นปลาร้า นะคะ ทำเป็นปลาร้าได้จังหวะสักประมาณสักกี่เดือนก็กำหนดไปแล้วก็เอาปลานั้นเอาขึ้นมาทำเป็นอาหารจนทุกวันนี้ขึ้นชื่อลือชาขายไปต่างประเทศเลยนะปลาร้าของไทยเราเนี่ยนะเรียกว่าภูมิปัญญาไทยนะคะ อย่างนี้ตากแห้ง ก็เอามาแปรรูปเช่นปลาสลิดตากแห้ง นะเขาก็เอาขึ้นมาเนี่ยขอดเกล็ด ตัดหัวออกเอา สิ่งที่ไม่กินไม่ได้ออกนะมูลขี้ของมันนั่นแหละเอาออกไปเสร็จแล้วก็ไปหมักเกลือคืนนึงนะคืนนึงเสร็จแล้วก็เอามาตากแดดเห็นไหมตากแดดก็เรียกว่าปลาแดดเดียวหรือสองแดดถ้าสองแดดเนี่ยมันก็จะเนื้อก็จะแห้งไป นะถ้าแห้งไปแล้วมันก็เนื้อทอดแล้วก็จะเริ่มแข็งแต่ถ้าตากแดดเดียวหรือสองแดดเนี่ยกำลังดีถ้าสามแดดนี่เริ่มแห้งเริ่มแข็งแล้วนะคะฉะนั้นเขาเรียกว่า และราคาแพงนะคะเนี่ยปลาสลิดตากแห้งเนี่ยนะคะเอามาหมักเกลือก่อนนะคะหมักเกลือไว้คืนนึงเสร็จแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็มาตากแดด นะตากแดดแล้วเพื่อหา บางๆคลุมนะเพื่อไม่ให้แมลงวันมาตอมแล้วจะได้มันจะไข่ลงไปฉะนั้นก็ต้องหาตะแกรงมาครอบเพื่อความสะอาดนะคะแล้วก็เก็บกินได้นานด้วย นะคะ ต่อมาดูเครื่องมือจับสัตว์น้ำ เครื่องมือจับสัตว์น้ำคนในอดีตเนี่ยนิยม ตั้งถิ่นฐานอยู่ใกล้แหล่งน้ำนะจึงมีการประดิษฐ์คิดค้นเครื่องมือจับสัตว์น้ำขึ้นมาจากวัสดุธรรมชาตินะคะเช่นลอบสวิง โพงพางไซหรือแห อย่างที่เห็นนี้ที่นักเรียนเห็นนี้เขาเรียกว่าไซ นะใช้ดักปลาตัวใช้ดักปลานะว่าปลาเนี่ย เวลาเข้ามันจะเข้าตรงช่องเล็กๆตรงข้างๆเนี่ยนักเรียนพอเข้าไปแล้วมันก็หาทางออกไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาจะทำอำพรางไว้มันหาทางออกไม่ได้นะคะก็เรียกว่าไซสำหรับดักปลาของภูมิปัญญาท้องถิ่นที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำ นะคะ ต่อมาดูอีกตัวหนึ่งกระติบข้าวรู้จักไหมคะกระติบข้าว กระติบข้าวนี้ก็เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นซึ่งนำวัสดุธรรมชาติเอามาประดิษฐ์เป็นเครื่องเป็นกระติบขึ้นมาสานเป็นภาชนะ บรรจุข้าวเหนียวนะซึ่งมีข้อดีก็คือหุงข้าวแล้วเนี่ยภาชนะพลาสติกเนี่ยสมัยนี้ ตรงกับความสามารถความร้อนได้โดยที่ข้าวเนี่ยไม่เปียกหรือแฉะ นะและไม่มีไอน้ำเกาะอยู่ใช้เทคนิคการสานให้ ชั้นข้างในเนี่ยช่องเนี่ย มีช่องไอน้ำระเหยผ่านได้ดีขณะที่ชั้นนอกประสานกันทึบเลยเพื่อกักความร้อน ให้มีคุณสมบัติทำให้ข้าวเนี่ยไม่ชื้นแฉะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยนะคะกระติบข้าวเอามาดูลักษณะการนี่อย่างนี้นะคะ เขาจะมีกระติบข้าวนี่ฝาครอบ หรือเอามาเต้นประกอบเพลงเป็นกระติบข้าวเคยเห็นนะตรงภาคอีสานแล้วก็ไม้นะคะเอาไม้ไผ่มาสานมาเหลาบางๆนะคะ นี้ต่อมาอีกตัวหนึ่งการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนได้อย่างไรเรามาดูกันนะคะ ภูมิปัญญาท้องถิ่นก็เป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยควรภาคภูมิใจควรอนุรักษ์ไว้ สืบทอดต่อมานะคะบุคคลและองค์กรต่างๆเนี่ยในชุมชนก็สามารถมีส่วนร่วมได้โดยการอนุรักษ์และเผยแผ่ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเราในชุมชนเนี่ย โดยปฏิบัติดังนี้ ปฏิบัติอย่างไร หนึ่งมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์เผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นของชุมชนนะคะก็คือช่วยกันสร้างเครือข่ายของท้องถิ่นเพื่ออนุรักษ์และเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ 2. จัดให้มีกิจกรรมส่งเสริมเผยแพร่ภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอเพื่อถ่ายทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้แก่เยาวชนเนี่ยฝึกทำให้เป็นศึกสานให้เป็น นะอย่างเช่นทอผ้า นะการทอผ้านี่เขาเรียกตรงเครื่องมือเนี่ยเขาเรียกว่าหูกนะคะหูกสำหรับทอผ้า ส่วนสีขาวๆแดงๆเนี่ยจะเป็นเส้นด้ายซึ่งเอามา เขาใช้กระสวยนะคะใช้กระสวยเนี่ยวิ่งพุ่งซ้ายพุ่งขวาขึ้นไปเพื่อให้เกิดลายผ้าเป็นผืนขึ้นมานะคะ นี้น่าจะควรจะ รักษาเอาไว้นะคะ อันที่3นักเรียนควรจะหรือบุคคลในชุมชนเนี่ยควรจะไปศึกษาภูมิปัญญาประเภทต่างๆในชุมชน นะหรือครูนำภูมิปัญญาท้องถิ่นมาถ่ายทอดให้แก่นักเรียนในโรงเรียนแก่บุคคลนะคะที่น่าสนใจนะคะอย่างโครงการภูมิปัญญาในท้องถิ่นเนี่ยสืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่นให้คงต่อไปได้แก่อะไร นะเผยแพร่ นะแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาท้องถิ่น นะคะ อย่างเช่นนะว่าว นะ โรงเรียนในโรงเรียนคุณครูก็เคยเอามา เชิญวิทยากรมาให้ทำเนาะนักเรียนได้ฝึกทำกันเช่น วิทยากรนี้เช่นเอาใบ อะไรนะใบมะพร้าวนะเอามาจักสานให้ทำเป็นเรื่องต่างๆก็มีนะคะภูมิปัญญาหรือเกี่ยวกับเรื่องการทำอาหารก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาเหมือนกันนะคะ โรงเรียนก็ เชิญวิทยากรมาสอนให้นักเรียนบ้างอยู่เหมือนกันนะคะเกี่ยวกับภูมิปัญญาอย่างว่าวเนี่ย คุณครูก็ทำมาตั้งแต่สมัยเด็กๆเนาะเวลาเล่นคุณครูก็เอา หาไม้มาทำโครงว่าวเองหากระดาษมาแปะแล้วก็ใส่เชือกผูกวิ่งเล่นไปตามประสาสมัยก่อนนั้นทำเองนะคะ ซึ่ง สมัยนี้หาซื้อได้ง่ายนะคะ จากที่คุณครูพูดมาเนี่ยก็คิดว่าเป็นตัวอย่างที่นักเรียนควรจะเข้าใจนะคะ สำหรับภูมิปัญญาไทยเราเนี่ยคุณครูก็พยายามหามาให้เนาะเวลาถ้าเรียนเปิดเทอมเนี่ยอย่างเช่น การสานปลาตะเพียนอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญานะคะการสานปลาตะเพียนแล้วก็เกี่ยวกับพวกสาน พวกห่อเหรียญอะไรต่างๆนี่คะคุณครูก็เคยมาสอนในโรงเรียนให้ทำให้นักเรียนได้ทำกันนะคะก็ให้ได้รู้จักภูมิปัญญานะคะนี้เรามาดูกันบ้านกันค่ะนักเรียนเปิดหนังสือดูเลยค่ะเปิดไปหน้า140ค่ะนักเรียน เปิดกันบ้านไปหน้า140เลยค่ะ นะข้อที่1ยาวไปถึงหน้า 141 ด้วยนะคะก็ต่อเนื่องกันนะคะข้อ 1.1 กับ 1.2 ดูจากรูปภาพค่ะนักเรียน รูปนี้เป็นรูปอะไรเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ รูปนี้ก็คืออะไรเป็นรูปอะไรคะ ตะกร้าสาน นะคะตะกร้าสานนี้ก็อาจจะมีไม้มีพวก สิ่งธรรมชาติเอามาเจือปนจะทำเป็นตะกร้านะคะ มีความสำคัญอย่างไรก็ตะกร้านี้ก็เอามาใช้ใส่สิ่งของนะคะใช้สิ่งของเครื่องใช้ต่างๆให้เป็นระเบียบเช่นใส่เสื้อผ้าก็ได้หรือใส่พวกของเล่นหรืออะไรต่างๆที่เราสามารถใส่ไม่ให้ บ้านเรา ไม่เป็นระเบียบลูกนะสานตะกร้าสานกระบุงอะไรต่างๆนี้เอาดู 1.2 ค่ะ 1.2 อันนี้ 1.2 เป็นรูปอะไรคะภูมิปัญญาในภาพนี้ก็คือกระติบข้าว กระติบข้าวไว้ทำอะไร ก็เป็นภาชนะใส่สำหรับข้าวเหนียวนะที่สุกแล้วทำให้ข้าวไม่แฉะนะนี่คุณสมบัติของกระติบข้าวนะคะ ซึ่งนอกเหนือจากภูมิปัญญานี้แล้วยังก็มีอีกอื่นนะพวกพัดนะพัดไม้เคยเห็นไหมคะ นั่นก็ถือว่าเป็นภูมิปัญญาเหมือนกันนะคะ ส่วนข้อ เรื่องนี้คุณครูยังไม่ให้ทำนะคะนักเรียนเปิดไป ดูหน้า143ค่ะ143และ144อันนี้ให้ทำเป็นแบบทดสอบค่ะ นะจะสอบอยู่แล้วนะคะอันนี้ก็ทำเป็นดูเป็นความรู้นะคะ จะได้เอาไปสอบได้นะคะหน้า143และ144นะคะคุณครูก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะก็จบบทเรียนของเทอมหนึ่งนี้ไว้เท่านี้นะคะ นักเรียนก็สามารถอ่านทบทวนได้เตรียมตัวสอบนะคะ สวัสดีค่ะ